สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า กินส้มตำกัน อันนี้ผักหญ้าลวกจ้ะ ผักป่าหญ้าสวนลวก ยอดโคเวอร์นี่กำลังซัดยาวค่ะ เพราะว่ามันสิขึ้นช่อดอกมันซัดยาว เห็นบ่ใบมัน ซัดยาวมันจะออกขมๆแล้วก็หวานๆจ้ะ ก็ทานได้ค่ะช่วงนี้ ผักใบเขียวก็ ดีค่ะ ต้านอนุมูลอิสระได้ดีนักแลค่ะ ดอกมันเขาก็ต้มฟอกเลือดหวานหวานกรุบกรุบ กรอบกรอบ นี่ก็เก็บโคเวอร์ขาวเข้านี่ค่ะ ไปต้มชา แต่ว่าประโยชน์แต่ละโคเวอร์กะ โคเวอร์ อันแดงมันจะประโยชน์หลายกว่าค่ะ แต่ว่ามันก็ได้อยู่กินได้ทุกสีค่ะช่วงนี้ สวยงาม ดอกนี้ดอกแดงๆชมพูชมพูนี่ค่ะ กำลังขึ้นซ้อดอก เราก็เก็บไปลวกเป็นผักเลย ครับ ครับผม ครับ หาแม่เหรอ ปูน นั่งถ่ายอยู่ในโฮมมันตัวหนึ่ง โพดโพ ครับ เพเล่เนี่ยชอบอยู่แบบแอบๆน้อยนึงอยู่ในบังเกอร์ นี่ค่ะ ยอดกะกำลังงามกำลังสัดจ้ะ โอ้ยบางหมองเขาจะขาวอวบกว่านี้ บางหมองเขาจะขาวอวบ ดอกเขาก็ไปต้มเป็นชา คล้ายๆกับบานไม่รู้โรยบ้านเล่าเฮาค่ะ ยอดเขาก็ไปลวกเป็นผักเลย นี่ สีขาวเยอะวางนี้ สีขาวบ่ค่อยอุ้ยยอดนี่คืออวบใหญ่แต่บางดู มันกำลังขึ้นแบบซัดซัวดอกขึ้นมาค่ะมันก็เลยเงา หวานเนี่ย มันจะหวานหวานขมขมค่ะไปลวก ดอกไม้งามดอกไม้งาม โคเวอร์ก็สวย ดอกนี้ก็งามค่ะว่ากินบ่ได้ก็สวย เราเก็บยอดเนี่ย โกฐจุฬาลัมพา ประโยชน์เยอะค่ะโกฐจุฬาลัมพาจุ่ม มันเป็นพืชสมุนไพรไหมคะ บอกพี่เบิ่งยอดใหญ่มัน ยอดใหญ่ๆอั่วๆกำลังใหญ่กำลังสัตว์ กำลังใหญ่กำลังสัตว์โกฐจุฬาลัมพา หลังมนๆค่ะหลังมนๆใบสวยๆมีเอกลักษณ์เขาอยู่ค่ะใบเขาสิสวยๆ ว่าเบิ่งง่ายกับเบิ่งง่ายอยู่ด้วยค่ะ มาเขาก็จะเป็นแบบว่าทั้งใบทั้งงามันเอาไปตากแล้วก็เฮ็ดชามันจะเป็นแบบส่วนผสมของชาสมุนไพรหลายๆตัว ในตำรับจีนตำรับไทยเลยค่ะ ทั้งสองประเทศเลย ผักขมค่ะ ผักขม คนที่แพ้ก็จะประมาณว่าคันๆ หรือบัวก็จะแบบว่า ออกแพ้คือคนแพ้อาหารล่ะค่ะ อย่างเยอะ เป็นขาวๆผงๆค่ะ มันจะเป็นขาวๆผงๆอยู่จอมกลาง ลูบแล้วหลุดเด้อค่ะ ผงๆขาวๆนี่ ลูบแล้วหลุด ผักขม พ่อมันสองหน่อนั่นค่ะ นั่งถ่าอีแม่ในฮ่มเนาะสู นั่งถ่าอีแม่ในฮ่มในเหอะในป่า ว่าเพเลอยู่ในเหอะหญ้า หมา แมว แมวป่าหนึ่งตัว สีชมพู สีขาว นี่ค่ะ ดอกหญ้า สีม่วงๆ น้ำเงิน น้ำเงิน ดอกน้อยๆ ค่ะ น่ารักมาก น่ารักมากๆ ดอกน้อยๆ น่ารัก น่ารักจ้ะ น้อยๆ เองเด้ น้อยๆ หนึ่งนี่ ดอกหญ้าสวยไหมคะ น่ารักมาก ทำอะไร ไปเล่นทำอะไร จอบดัก จอบดัก จอบดักลีโอ เดี๋ยวถ้าลีโอแล่นมาใกล้กัน ถ้าลีโอแล่นมาใกล้กันแม่ ลีโอนี่เร็ว ช่วงนี้ดอก นี่ดอกหญ้านี่ก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ขึ้นมาเต็มเลยคือกัน เหลืองๆ สวยๆ เนี่ย เชื่อจักโฟกัสใส่ได้กล้องไหมคนนี้ นี่ดอกนี้ก็สวยนะคะ ไหมเพื่อนมัน เด็ดพิษยอด สวยงาม ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่า ผู้นางเฝ้าตะกร้าดอกไม้อีแม่แต่ กวนกันกวนกัน อันนี้ยอดโฮป เป็นน้ำน้ำนะคะ ใบมัน น้ำยังสากเลยล่ะค่ะยอดโฮป พอในป่ากะเก็บค่ะ ลวกแซ่บ ขมๆค่ะขมๆ นี่ใบมัน ใบมันพุ่มมัน ยอด น้ำหนามคมคม อันหมากมันเขาไปเฮ็ดเบียร์ค่ะซุปฝรั่ง ยอดโฮปนะจ๊ะ น้ำหนาม ผักชีล้อมเขาเริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ย เป็นดอกแล้วดอกมันสีคล้ายๆดอกขาวๆที่แม่ขวัญเก็บ ใส่แจกกัน ใบแก่มันค่ะผักชีล้อมเฮา มาใบแก่มัน อึบ นี่ดอกมันจะดอกขาวๆประมาณนั้นค่ะ ดอกคล้ายๆกันหลายดอกค่ะ แต่ว่าตัวเบิ่งใบกกใบเหง้ามัน โอ้ อันนี้ผักติ้วค่ะนี่ ดอกกำลังโรยแล้ว ติ้วฝรั่งเรา ดอกกำลังโรยแล้วกัน เบิ่งต้นมัน กกเหง้ามัน ใบเขามีเอกลักษณ์ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหม ใบเขา ผักติ้ว ผักติ้ว ต้นสวยๆ ดอกนี้ สัญลักษณ์ของมิดซัมเมอร์เลยจ้า ดอกนี้ก็จะคล้ายๆดอกคาโมไมล์อยู่เด้ แต่ว่าคาโมไมล์เกสรมันสิเป็นเอกลักษณ์ เกสรมันสิตุงขึ้นมา เกสรมันสินูนขึ้นมา ก็สวยงามมากค่ะ สวนหลังบ้าน งามงาม นี่ดอกนึง ดอกสีส้มๆเนี่ยที่แม่ขวัญบอก บ่ งามเด้ เอียงคอไปหาพระอาทิตย์ค่ะ ดูผีเสื้อ สวยมาก งดงาม สีส้มส้ม เอ้ย เดี๋ยวเก็บสลัดไปกินกับส้มตำเฮาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมีดมาตัดดีกว่า ไปครึ่งกระถาง ผักโขมผักซีล้อมแล้วก็นี่เห็นไหม โคเวอร์ บานไม่รู้โรยของเรานี่เอง ก็โกดจุฬาลำพา ไหม ดอกผักชีล้อม ตุ่มๆลวกลวก หม้อลวกคือใหญ่แท้ ถูกบ่ล่ะ เก็บผักมาลวกแล้วก็มากิน อันนี้เป็น clover อันนี้สลัดที่สวน จะหวานหวานออกขมนิดๆ clover เรา ดอกขาวๆ อันนี้โกดจุฬาลำพาลวกแล้วประมาณนี้ค่ะ เหนียวหน่อยนึงสงสัยเก็บแก้พวก โกดจุฬา มี30 กลีบ หลายก็นั่นวะ เดี๋ยว ผักขมค่ะ ผักขมฝรั่ง ซี่ล้อมค่ะ ซี่ล้อม ก้านดอกมันจะลื่นๆหน่อยนึง หอม อันนี้ ต้นเรดีสของเฮาจ้ะ เรดีสในสวน cover แค่พอหอมปากหอมคอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญต่อ ไงค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน